ลองเลยวิธีการนี้สามารถขยายพันธุ์ไม้ได้เป็นพันๆต้น และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้มา ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไปดูคลิปกันเลย
เมื่อได้กิ่งพันธุ์มาแล้วนะครับ ก็ทำการตัดพอประมาณนะครับ ตัดแบบนี้นะครับ เลยตัวนี้ได้สี่กิ่งนะครับเลมอนด่างที่จริงทำได้กับต้นไม้แทบทุกชนิดเลยนะครับ แล้วแต่เราเลย แต่ตรงนี้ผมจะสาธิตให้ดูเฉยๆว่าทำกันประมาณไหน จากนั้นอุปกรณ์ก็จะมี นี่เลย แก้วน้ำแก้วกาแฟกาแฟแก้วน้ำวงน้ำหวานชามุกนี่แหละครับพวกนี้เลย ที่เราจะนำมาเพาะ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือหนังยางกับถุงตัวนี้เป็นถุงขนาดหกคูณเก้านะครับ ไปครับไปดูวิธีทำเป็นยังไง พออุปกรณ์ครบแล้วก็ไปขุดดินนะครับดินใช้พวกดินเหนียวดินโคลนต้นไม้ก็ได้ครับเน้นดินที่ไม่ค่อยมีปุ๋ยนะครับผมจะใช้ด้านข้างตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นดินไม่มีปุ๋ยนะครับ ทำการขุดเลย ตรงนี้เป็นดินท้องร่องดินท้องนาทั่วไปนะครับ เป็นดินเนินที่น้ำก็ไม่สูงนะครับ จากนั้นเราก็นำ นำถ้วยพลาสติกมาไม่ต้องเจาะรูนะครับ นะครับ ทำการยัดดินเข้าไปเลย ถ้ามันมีรากไม้อยู่ก็ออกบ้างนะครับ ตรงนี้มันอยู่ใต้ต้นไผ่นะครับก็จะมีรากไผ่อยู่บ้างนะครับ อยู่ใต้โคนไม้ก็จะมีรากไม้อื่นอยู่บ้างนะครับ ทำการยัดเข้าไปนะครับ ดินตรงนี้จะมีความชื้นอยู่แล้วนะครับให้ทำการอัดดินเข้าไปนะครับอัดให้แน่นเลย อัดดินเข้าไปจนถึงขอบถ้วยขอบ
ขอบแก้วยัดให้แน่นนะครับ อัดให้แน่น พยายามอย่าให้มีช่องอากาศเหลือนะครับ
วิธีการนี้เปอร์เซ็นต์รอดค่อนข้างสูงนะครับ อัดให้แน่นนะครับ นี่เลยตบให้แน่นประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วหาไม้นะครับก็วัดระยะถ้วยนะครับประมาณนี้นะครับที่เราจะใส่กิ่งพันธุ์ลงไปทำการ ทิ่มเข้าไปเลย ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ ใส่กิ่งพันธุ์เข้าไปนะครับ แล้วก็อัดให้แน่นนะครับ อัดเข้าไป พออัดให้แน่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการนี้ห้ามลืมเด็ดขาด ถุงมาหนังยางมา เป็นถุงขนาดหกคูณเก้านะครับซื้อมาห้าบาท อุ้ม อุ้มเพื่อไม่ให้อากาศออกไปนะครับเพื่อรักษาความชื้นรักษาอากาศ ถ้าหนังยางเส้นเดียวมัน หลวมมันบางไปใส่สองสามเส้นก็ได้ครับ นั้นดึงถุงดึงถุงแล้วนำไปตั้งไว้ที่ร่มนะครับที่ร่มลำไรไม่โดนแดดนะครับถ้าเป็นพวกมะนาวมะกรูดก็จะประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า วันเขาก็จะออกรากนะครับสามารถดูได้จากข้างในข้างในแก้วข้างในขวดนี้ได้เลย นะครับไปทำเนี่ยไปทำอันอื่นต่อ ใช้ตัวใสก่อนนะครับจะได้มองเห็นกัน วิธีการนี้เขาเรียกว่าการควบแน่นนะครับ นี่เลยใส่ให้ปูนๆแล้วก็อัดเข้าไป รากไม้ก็ออกบ้างก็ได้นะครับ ไม่ต้องรดน้ำนะครับปล่อยไว้เป็นเดือนไม่ตายนะครับ เพาะได้กับพันไม้แทบทุกชนิดนะครับตัวนี้เวลาถ้าเกิดว่าน้ำท่วมหรือว่าเราจะย้ายต้นไม้กลัวเขาตายอย่างเงี้ยก็ใช้วิธีการขยายแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ มีโอกาสติด แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใส่ให้แน่นเลยพอเต็มเต็มขอบขอบถ้วยขอบแก้วแล้ว ทำการ เสียบเข้าไป ไม่ต้องให้ถึงก้นนะครับไม่ต้องให้ถึงก้นแก้วนะครับก็วัดระยะไปประมาณนี้นะครับมันก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เสียบกิ่งพันธุ์เข้าไป ก่อนจะเสียบนะครับแนะนำมาวัดวัดก่อนว่าจะเสียบประมาณเท่าไหร่อ่ะเราจะเสียบเข้าไปประมาณนี้นะครับ นี่เลยจากนั้นก็กดดินให้แน่นนะครับ กดดินให้รอบๆกิ่งให้แน่น วางกับพื้นเลยครับกดดินจะได้ง่าย วิธีนี้ไม่ต้องรดน้ำนะครับไม่ต้องรดน้ำย้ำนะครับ จากนั้นใส่ถุง หุ้มอากาศไว้นะครับ ใส่สักสองสามเส้นก็ได้ครับบางอย่างรัดให้มันแน่น นี่เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขาออกรากเราก็จะเห็นตามนี้เลยรากเขาสีสีขาวๆก็จะออกมาใบเขาก็จะออกมาตามนี้นะครับ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วมาอัปเดตกันว่าจะสำเร็จไหม ไปดูครับ